ที่นี่สถานีวังเย็นที่นี่สถานีวังเย็นผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีนี้โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาก่อนลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องเลยครับ
ถ่ายที่ไหนมา
ทำกระแสฮะ
ถ่ายภาพแม่
ฮะ
ได้หลายภาพไหม
เยอะเลยฮะ
เทียบนะ
อยู่นี่สบายเลย
สองห้าเก้าไม่มาเลยรอบนี้
ฮะ
สองห้าเก้าไม่มาเลยว่ารอบเนี้ย
เราสองเก้ามาเที่ยวเมืองนู้น
เพราะแต่ก่อนผมเห็นมานี่มาเปลี่ยนรถจักรที่นี่ประจำ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีวังเย็นไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถสะพานแควใหญ่
แต่มานี่ต้องมาค้างน้ำตกประจำเลย
เดือนกรกฎาคม
สถานีกาญจนบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
กรกฎาคมทำการเดินเรียบร้อย
เอามิถุนา
เดินได้อีกเดือนนึง
เอามิถุนาไม่ได้เหรอ
มีนาไม่ได้ มีนาเขายังเคอร์ฟิวอีก
โอ้โห
เดือนนึงไง
จะตายเถอะ เปิดฟิวอีกเดือนหนึ่งมันโถโอ้ อ่าเนี่ยขบวนนี่เลย นะครับ วังเย็น